ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
คุณผู้ชมหยวนกับสาอยู่กับเราแล้วครับอรุณ
เดียว
ค่ะ
สวัสดิ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอพูดหน่อยคุณสาวเคยร่วมงานด้วย
ยังไงยังไง
อะไรอีกล่ะ
นี่มีภาพน่ารักมาให้ดูเป็นละครเย็นของ
อะไร ละครหรือ
ฉันจำแกไม่ได้อ่ะ
เออ
คุณจำได้แน่นอนภาพนี้ครับผม
อะไรฮะ
ตอนนั้นที่แจ็คป่วยเป็นโรค
ดูดิ
โอ้โห
ตา
เป็น
โอ้
แจ็คไหววะเนี่ย
ไงครับพี่วูดดี้
เป็นเบาหวานหรือเปล่า
แจ็คมาไกลมากอ่ะ
แจ็คมาไกลมากอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ย
แจ็คป่วยเป็นอะไรอะตอนนั้นอะ
เบาหวานความดันมีทุกโรคครับตอนนั้น
น่าสงสารอะ
แจ็คโอ้โห
นี่พี่
แจ็ค
โอ้
วูดดี้
มันใหญ่ไปพี่
ใหญ่มากเลย
เป็นไงฮะคิดถึง
ว่า
อย่างเงี้ย
ตอนนั้นไหมพี่วูดดี้
ผมไม่อยากให้เขากลับไปอ้วนอีกเลย
เฮ้ยแจ็ค ผมก็ไม่อยากแล้ว
บอกเลยแบบ
ไม่บอกไม่กลับหรอกค่ะไม่อ้วน
โอ้โหแจ็ค
แจ็ค
แน่นอนเลยอ่ะ
ไม่สาววันนั้นเขาไม่รู้ตัวไงเขาแค่ไม่รู้เขาบอกมันโอเคแล้วเพราะในวงการต้องการคนอ้วน
เออ
ฮะ
ถ้าเกิดผอมปุ๊บจะไม่มีเรตติ้งไม่มีเงิน
โหดูดิ
ค่ะแล้วตอน
ใช่
ไม่จริง
นี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีเงินครับ
ใช่ไม่ใช่
จะบ้าเหรอ
มี อย่าตลกสิครับพี่วู้ดดี้
ไม่แต่ขอพูดนิดนึงว่าพี่สาเนี่ยผมขอชมเขานิดนึงนะ
มี
ทำไมคะ
ฮะ
ปกติพอเวลาไปถึงกองปุ๊บ
เออ
นางจะไม่ค่อยแบบแต่งหน้าทำอะไรเยอะเพราะว่าผิวพรรณนางดี
อ๋อ
คนจะเมาในกองไอ้คุณสาผิว
นี่เป็นงาน
ว่า
พรรณดี
สานี่ผ่านไป10 ปีก็ยังหน้าเหมือน
ค่ะ
เหมือนเดิม
เดิม
เป็นไง
50 ปีก็อย่างนี้
แล้วสาวกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆ
นะฮะ
ค่ะ
ตลอดเวลา
เมื่อเช้านี่เราพูดก่อนเข้ารายการยังคุยกับทางโปรดิวเซอร์คุณออเลยว่า
ครับ
นูทรอกซันเนี่ยมันเอาจริงๆนะคนถามผมเยอะมากเพราะออกรายการหลายครั้ง
ค่ะ
มาดิ
ว่า มันจะ work ได้ไงในเมื่อปกติแล้วทากันแดดถูกป่ะ
ครับ
มันก็ block sun
อืม
แต่นี่มันเป็นประเภทที่แบบกินเข้าไปเนี่ยมันไม่มีการทาแล้วมันจะบล็อกยังไง
เออ
ก็เลยคุยกันจนกระทั่งแบบผม
โอ้โห สบาย
get แล้วนะว่ามันเป็น
ฮะ
ค่ะ
ยังไงแต่ให้คุณอธิบายอีกรอบนึงดีกว่า
ได้
เออ
แต่ก่อนอื่นอธิบายให้ชงแล้วให้ทานกันก่อนไหม
เลย ให้เห็นหน้าตาเห็นหน้าตา
ให้เห็นหน้าตาก่อนว่าน่าทาน
ระหว่างที่เรานี่ด้วยชงไปด้วยเราก็จะอธิบายไป
ครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยว่าจริงๆแล้วการทากันแดดเนี่ยมันทาได้จริงฮะแต่ว่า
ใช่
ค่ะ
มันกันแดดได้แป๊บเดียว
ครับ
อืม
แล้วก็พอกันแดดเนี่ยจางไปปุ๊บ
อืม
โอ้โหเรียบร้อยฮะเพราะว่าความเข้มของแสงแดดเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่ามีความยาวคลื่นหลายความยาวคลื่น
อืม ครับ
จ้ะ
100 นาโนเมตร200 300และมากกว่า300ขึ้นไปคือ400นาโนเมตร
ครับ
ไม่ทำให้แค่ผิวหนังเราเป็นมะเร็งผิวหนังเดียวนะฮะ
ครับ
จ้ะ
ตาเป็นต้อก็มีปัญหานะฮะ
มีหมดค่ะมีปัญหาหมด
อืม
แต่ตัวที่เราทานตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยว่ามีโรสแมรี่กับตัว citrus extract เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไอตัวนี้แหละที่มันเข้าไปอยู่ในผิว
อืม
แล้ว การดูดซึม คลื่นความยาวของแสงเนี่ยนะฮะตั้งแต่400นาโนเมตรขึ้นไปเขาไม่ดูดซึมฮะ
อืม
เขาจะบล็อกเอาไว้เลยในผิวของเราแล้วอยู่ได้ทั้งวัน
ครับ ครับ
แล้วที่เราชอบมากเลยอ่ะคือมันกันทั้งตัวเลยไง
อืม ใช
ถูกต้อง
คือถึงมัน่แล้วก็กันทั้งหมดเลย
ตรงไหนที่เป็นผิวอะค่ะก็จะกันหมด
ใช่
กันหมดเพราะว่าข้างในมันแข็งแรงแล้วไง
เลยใช่ค่ะ ใช่
ถูกต้อง
แล้วก็ทานง่ายด้วย
ครับ
ทานง่ายมาก
นะคะถ้าเกิดว่าเป็นสูตรสานะเราบอกเลยว่าถ้าเป็นสูตรสาเนี่ยสาจะผสมกับน้ำผลไม้
จ้ะ โอ
ครับ
สด
้
โอ้โ
น้ำผลไม้สดเพราะ
ครับ
ห
ฉะนั้นเราจะมีสูตรของเรา
จะดื่มช่วงไหนของวันอะสา
กลิ่นหอม
ก็คือตัวสาเองอะถ้าเกิดว่าผิวมันโดนอะไรมาเยอะๆมากๆเนี่ยค่ะก็จะดื่มตอนเช้า
ครับ อืม
จ้ะ
ก่อนอาหารนะ
ครับ
คือท้องว่างเลยแล้วก็ดื่มก่อนอาหารนะคะ
ยังไงยังไง
นี่
ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อืม
คือดื่มเสร็จแล้วก็นอนเลย
มา
วันหนึ่งกี่ซอง
อืม
เนี่ยค่ะ
พี่สาดื่มกี่ซอง
ก็คือปกติก็คือวันละซองค่ะ
ซองเดียวพอเลยอยู่
วันละซองอ๋อซองเดียว
แต่สา double สาชอบอะไร
เลย
เออ
double double ไง
ใช่บอกอย่างบางคนเขาแบบว่าอยากบำรุงผิวก็ก่อนนอนก็ทานได้
นั่นไง แต่จริงๆด้วยความเข้มข้นเนี่ยวันละซองก็พอแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
พอแล้วอยู่เลย
โอ้ไม่ยากไม่ยากเวลา
อยู่เลย
ไม่ยากเลยแล้วบอกว่านี่คือมาออ
เดียว
ครับ
กเป็นครั้งที่100แล้วรายการ
นึกว่าเป็น owner
จริงๆจะบอกไม่ใช่เจ้าของ
ทุกครั้งที่หยวนมารายการจะบอกหยวน
ไม่
ผลิตภัณฑ์ของหยวนนี่ใช้ดีมากเลย
จริง
หยวนบอกว่าไม่ได้เป็น owner นะแต่ว่าเป็น
ใช่ไหม
คือเราใช้จริงแล้วเห็นผลนะฮะต้องบอกเลยว่าเรารับประกันเลยนะครับว่าเห็นผลภายในกล่องเดียว
เราจะรู้สึกเลย
เห็นผลเลยใช่ถ้า
เห็นผลเลย
กะ
ไม่เห็นผลนี่คืนเงินเลยครับผม
คือเรา
นี่
สมมุติว่า
จะบริ้งบลังเลยอ่ะ
ดูภาพ before after ของหยวนนะฮะ
ใช่ครับ
ดูตรงนู้นแล้วดูตรงนี้นี่คนละคนเลยนะ
ทำไม after นั้นมันขาวแต่ว่าหัวเถิกขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้มันดูโอเคมากเลยฮะมันยังไง
คุณครับเขาพูดเรื่องผิวอยู่พูดเรื่องผิว
คุณต้องบอกช่างภาพคนนั้นนะว่าอย่าถ่ายแบบนั้นอีกแล้ว
ไม่เอา
โอ้ ห้ามเลยนะคะ
อันนี้คือกะฝ้าอะไรก็จะจางด้วยใช่ไหม
ฮะฮะ
ได้ใช่
ช่วยได้เลย
ต้อง
จริงๆต้องบอกเลยว่า
ตัวจริงดูดีกว่าเยอะ
โอ้ตัวจริงดูดีมาก
มันจะกระจ่างใสขาวขึ้นมาเลยอ่ะ
จ้ะ
ครับ
ครับ
อย่างที่สาเนี่ยสาไปอินเดียใช่ไหมคะสาไปอินเดียมาสาไปเกือบเดือนน่ะแล้วโดนทุกสภาพอากาศเลยเพราะฉะนั้นแดดที่อินเดียเนี่ยใครๆ
โอ้โหนี่ไปอินเดียมา hardcore มาก
แรง
ก็รู้ว่ามันแรงมาก
เดี๋ยวที่บอกเอาบุญมาฝากนี่ไปกี่วัน
ไปประมาณเกือบเดือนค่ะ
โอ
ไปอินเดียเกือบเดื
โอ้โห
้
อน
ส
ถ่ายหนังอ่ะ
สาธุครับสาธุ
าธุ
ค่ะ
สาธุครับคุณส
สาธุ
นะคะ
า
ต้องเจอแดดทุกวันแน่นอนอินเดีย
ใช่ทุกวัน
โอ้โหอินเดียโหดนะ
หนีไม่ได้
แล้วก็ทั้งฝนทั้งแดดทั้งอุ้ยทุกอย่าง
อืม
เราก็แบบว่า
ตากตาม
ใช่ไหม
ตายแล้วฉันจะแบบโอเคไหมเนี่ยกลับมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคล้ำลง
อืม ครับ
อย่างแน่นอนพอกลับมาแล้วเนี่ยเรามาเหมือนแบบดีท็อกผิวกันใหม่
ครับ
บูสเลย
นะ boost กันใหม่เลยนะคะก็คือกลับมาได้เร็วมาก
แสดงว่ามีสูตรลับใช่ไหมมีสูตรลับ
นี่
ก็คืออย่าง
คือ
อะไรป่ะ
ที่สาบอกว่าสาทานกับน้ำผลไม้ไง
ครับ
อ๋
ฮะ
ingredient มันดีกว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
อ
เออส่วน
ค่ะ
ฮะในนีท็อกซัน
ผสมอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปโรสแมรี่นะฮะแล้วก็พวกพืชตระกูล
ครับ
citrus นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีวิตามินซีนะครับวิตามินอ
ค่ะ
e จากข้าวด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เราแบบว่าทานก่อนขาวก่อนเดียวนะฮะ
ครับ
คือทานปุ๊บเนี่ยผิวพรรณเราแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช
ครับ
่
ฮะ
ของพี่สานี่มาแนวคอลลาเจน
ใช่ถูกต้อง
ครับ
ในนี้มีแนวคอลลาเจนนะฮะก็มี
ค่ะ
10,000 มิลลิกรัมเลย
หมื่น
ใช่
โอ้ดีครับ
ริ้วรอยไงใครบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมสาแบบเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูค่ะเป็นอีกทาง
มิลลิกรัม
แหม
เลือกหนึ่ง
ชอบไปแจกคนในกองแล้วคุณสาเนี่ยแหม
แจกเลยค่ะแจกเลยค่ะ
มีคุณผู้ชมเขาจำได้ด้วยฮะ
ประจำ
SMS เมื่อกี้บอกว่า
ว่าอะไร
คุณสาม Miss Chinese
แม
อ๋อใช่
่
Chinese International ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมวันนี้พูดถึงโปรโมชั่น New Talk Sun หน่อยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
มารายการต้องพิเศษแน่นอนนะครับเฉพาะตื่นมาคุย6กล่องเนี่ยนะฮะ6กล่องช่วยดูนี่
นี่ค่ะทางนี้เลย
2,400 บาท จากราคา 3,540 ลดเหลือ 2,400 บาทนะครับส่วน 30 สายแรก ที่โทรมาตอนนี้รับฟรีมาสนะครับสตาร์ผิว
นี่ค่ะ
6 แผ่น
นี่เลย
พูดถึงมาสนิดนึงฮะ
สตาร์ทไปเลย
ฮะ
ค่ะ
พูดถึงมาสที่ไหนครับ
สตาร์ผิวคือย้อนวัยและสตาร์อายุตึกเอาไว้เลย
หยุดไว้ตรงนั้น
เลิศเลิศ
หยุดไว้ตรงนั้นกลับไปเป็นเด็กอีกทีโอ้โห
แบบ พี่อ้นบอกว่า
ซื้อนี่
ฮะ
20ไงก็คือ20เลยสตา
อันนี้
ล็อกไว้เลย
ร์ทไปเลยล็อกไว้เลย
ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
ดูสา ถือได้
นี่ค่ะ
ซื้อนี่ ได้นั่นด้วยนะฮะจากราคา
ครับผม
3,540 เหลือแค่
ใช่
2,400 สำหรับสาย10 30 สายแรก
ค่ะ
ซื้อนี่แถมนั่นฟรีนะฮะ
ครับผม นี่
1607
เออ
นี่นะคะโทรมา
ใช่แล้วครับ
1607
มือไวเลยมือไวกดเลย
สั้น
1607
ผิวพรรณเราจะได้ไม่เลยเถิดเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้อง
ล็อกไว้เลย
ไม่เลยไม่เลย
อันนี้เลยเถิดหรือ
นะ
ไม่เลยเถิด
ยัง
ยังไม่เลยเถิดล็อกก่อน
ไม่เลยไม่เลยนี่เขาเด็กขึ้นเรื่อยๆ
มันจะ
ไม่มันเน้น
เออ
เด็กขึ้นเรื่อยๆ
ความขาวกระจ่าง
ใช่
ขาว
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 ขึ้น
กระจ่าง
ขึ้น
กระจ่างใส
ใส
ถูกต้อง
ขึ้นนะแต่อย่างที่บอกก็คือนี่คือนวัตกรรมนะครับที่ตอนนี้หลายคนกำลังนิยมมากจริงๆนะไม่ใช่แค่ทากันแดด แต่ว่าคุณสามารถกินได้แล้วมัน
อืม
ฮะ
ก็จะไปบล็อก ชั้นใต้ผิวหนังของคุณทำให้เรื่อง UV แม้กระทั่งในสตูดิโอเนี้ยเรายืนอยู่นะไฟเยอะมากครับคุณผู้ชม
ครับผม
มันสามารถบล็อกได้ด้วยนะครับก็เป็นข้อมูล
คุณเจนนี่อ่ะคุณเจนนี่ก็แนะนำคุณ
ใช่ใช่
ใช
นี่ดูอยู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 ่
่ แนะนำกันมาแนะนำกันมา
แหมคุณหยวน
เจนนี่นะเจนนี่ในวันวันบายเจทีไง
ใช่เลยใช่เลยฮะ
นี่ไงนี่นะ
คุณจะไปเปิดยิมกับเจนนี่ได้ป่ะครับหรือ
อ้าวตายตายตาย
ฮะ
ไม่เป็นไรครับแค่ออกอย่างเดียวครับผม
อะไรนะ ไม่เราไปเปิดยิมกับเจนนี่สิ
เออ
น่าดีออก
ได้เลยฮะ
ตอนนี้เขาต้องการ partner เรื่องฟิตเนสไง
รอครับผม
อีกไม่กี่วันก็จะไม่มีแล้วนี่ใช่ไหม
ต้องจ่ายอะไรต้องจ่ายอะไรถ้าใครไปเปิด
ไปแค่คุณบุ๋มไง
ครับผม
เขาก็เงียบๆอยู่ขุดขึ้นมาอีก
อ๋อโอเค
ดูดิ
แซวเล่นนะแซวเล่นนะ
โอ้ย
แซวเล่นแซวเล่น07 ฮะ
1607 นะฮะโทรไปเลยตอนนี้นี่คือ
ค่ะ
จ้ะ
นวัตกรรมย้ำอีกครั้งซื้อนี่นะครับขอราคาอีกครั้งนะฮะซื้อนี่แถมนี่
นะคะ แถมนี่ค่ะ
จาก
นะฮะ
ครับนี่
เดิม 3,540 เหลือแค่ 2,400
ครับ
โอเค
สุดยอดแล้ว
สุดยอดต้องขอบคุณ
ค่ะ
คุณหยวนแล้วก็คุณสามาก
พรุ่งนี้มาอีกใช่ไหมฮะ
ฮะมา
มาไหม
โอเค
โอ้โหตื่นมาคุยสบายมากเลย
ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งน้องชายผม
ยังไง
ครับผม
สา
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ไป test ร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นที่ผมไป test ร่างกายโอ้โหคุณวู้ดดี้คุณเนี่ยน่าจะเป็น top 10 ของประเทศไทยแล้วร่างกายฟิตมากแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าใครที่โรงพยาบาลกรุงเทพสรุปแล้วมีร่างกายที่ฟิตที่สุดในเมืองไทย
จ้ะ อืม
ไขมันในร่างกายแค่
ค่ะ
7% คุณหยวนครับ
โอ
ครับผมโอ้โห
คุณหย้วนฮะ คุณอ้นฮะคุณหยวนฮะ
สุดยอดครับ
เออ
คุณได้ยินผมไหมครับคุณคุยกันสองคน
ได้ยินค่ะ อีแจ็ค
มี fat ในร่างกายแค่ 7%
จริง
เป็นผู้ชายที่หุ่นเป๊ะมาก
นี่รู้ไหมว่า
ผมได้สูตรเขาผมได้สูตรเขา
พี่ปิ่นเนี่ยเขายอมให้คุณหยวนน่ะเซ็กซี่กว่าเขาอีกนะดูสิเขามีมากกว่าพี่
หน้าอกก็ใหญ่กว่า
โดนเลย
ปิ่นอีก
คุณเห็นปิ่นเกตมณีหรือยัง
เออ
สาเห็นหรือยังรูป
ยังไหน
นะฮะ
อ๋อให้ทีมงานเอาภาพของปิ่นเกตมณีมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าใคร
นี่ไง เซ็กซี่กว่ากัน
ระหว่างคุณปิ่นเกตมณี
หยวน
ผมว่า
กับคุณ
คุณหยวนนะเพราะคุณหยวนเขากระดิกได้กระดิกสิ
อะไรฮะอะไร
เออกระดิก
นี่
กระดิก
กระดิก
ขอกว้างนิดหนึ่งขอกว้างกล้องสองขอกว้างหน่อยขอกว้างหน่อยเดี๋ยว
กระดิก หยวนเปิดเสื้อหน่อย
ต้องเห็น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 โอ้
โอเค
โยกโยก
พี่ปิ่นกระดิกได้ไหม
เดี๋ยวถามพี่ปิ่น
พี่สา
อย่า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 
1607นะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวปิ่นช่วยไลฟ์มาหน่อยแล้ว
1607
ไลฟ์หน่อย
เรากระดิกหน่อยปิ่นนะฮะขอบคุณทั้งคู่นะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณนะค
พักกันแป๊บนึงครับคุณผู้ช
ขอบคุณ
ะ
มครับ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย